มาดูการแนะประชาชนนะคะในการเช็คโมบายแบงกิ้งนั้น ซึ่งต้องตรงกับซิมการ์ดนะคะเพื่อเป็นการสกัดกั้นบัญชีม้าและก็ซิมม้าค่ะ ธนาคารกรุงไทยสาขายะลานะคะ ก็แนะประชาชนได้เช็คซิมหมายเลขโทรศัพท์ให้ตรงกับบัญชีธนาคารก่อนเปิดบัญชีโมบายแบงกิ้งนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการทำธุรกรรมออนไลน์สกัดกั้นบัญชีม้าและซิมม้าค่ะ จากกรณีที่กสทช.นะคะได้ออกมาตรการให้ชื่อผู้จดทะเบียนเบอร์ซิมเลขหมายที่ออกเปิดใช้กับโมบายแบงกิ้งและเจ้าของบัญชีธนาคารต้องเป็นบุคคลคนเดียวกัน เพื่อสกัดกั้นบัญชีในเรื่องของปัญหาซิมผีแล้วก็บัญชีม้า ซึ่งเป็นนโยบายรัฐบาลที่ต้องการแก้ปัญหามิจฉาชีพ เพื่อใช้เป็นช่องทางในการทำธุรกรรมออนไลน์ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ 27 พฤษภาคม 2567 เป็นวันแรก ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังธนาคารกรุงไทย สาขาสิโลรส ตำบลสเต็ง อำเภอเมืองยะลา พบว่ามีประชาชนบางรายนะคะ เดินทางมาขอคำแนะนำในการตรวจสอบบัญชีกับทางธนาคารบ้างแล้ว หลังจากไม่สามารถทำธุรกรรมออนไลน์ได้ โดยทางนายอรรถพล พิมพ์เสนศรีผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาสิโลรสยะลาได้เปิดเผยว่า เดิมการเปิดบัญชีธนาคารสามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือ หรือซิมการ์ดที่ชื่อไม่ตรงกับชื่อบัญชีธนาคารได้ แต่จากปัญหาบัญชีม้าแล้วก็ซิมม้าในปัจจุบันนะคะ ภาครัฐจึงมีมาตรการใหม่ บังคับให้ชื่อโมบายแบงกิ้งและซิมการ์ดต้องเป็นชื่อเดียวกันค่ะ
โดยประชาชนสามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ เพียงกดดอกจัน 179 ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็กดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ก็จะขึ้นว่าหมายเลขบัตรประชาชนนี้กับเบอร์โทรศัพท์ชื่อเดียวกัน ธนาคารก็จะเปิดบัญชีให้ แต่หากกรณีข้อมูลไม่ตรงกันธนาคารก็จะแจ้งข้อความผ่านทางโมบายแบงกิ้งว่า ข้อมูลโทรศัพท์ไม่ตรงกับข้อมูลเจ้าของบัญชี ขอให้ผู้บริการไปลงทะเบียนที่ศูนย์บริการเพื่ออัปเดตชื่อให้ตรงกัน หากข้อมูลตรงกันแล้วจะเปิดให้ใช้งานโมบายแบงกิ้งได้ตามปกติ แต่ถ้าข้อมูลไม่ตรงกันและพ้นระยะเวลาที่กำหนดนะครับ บัญชีธนาคารจะใช้ได้ตามปกติ แต่โมบายแบงกิ้งจะใช้งานไม่ได้ ทั้งนี้ในปัจจุบันไทยมีบัญชีโมบายแบงกิ้งจำนวน 106 ล้านบัญชี และมีประมาณ 30 ล้านบัญชีที่ชื่อไม่ตรงกับซิมการ์ด ดังนั้นหากประชาชนทราบว่าจดทะเบียนไม่ตรงกันสามารถไปแจ้งเปลี่ยนที่ค่ายโทรศัพท์นั้นๆได้นะครับ เพื่อจดทะเบียนขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลให้ตรงตามที่ใช้บริการกับระบบ NEXT ณ ปัจจุบันครับ